นิทานอิงธรรมะเรื่อง พระนางเวเทหิ กว่าหอมบรรจงบีบครีมเขียนตัวหนังสืออวยพรวันเกิดลงหน้าขนมเค้ก ชะเอมนั่งดูด้วยความชื่นชม กระบวนการการเอาใจสามีละไม่มีใครเกินคุณกว่าหอม กว่าหอมยิ้มหวาน ก็เอมมี่ไง เห็นนวดนวดถูถูให้สามีบ่อยๆ มีเพื่อนหลายคนเขาชื่อชะเอม เขาบอกว่าชื่อชะเอมเชย เลยเรียกกันว่าเอมมี่จนติดปากในที่สุด เอมมี่ยิ้มแหยๆ เขาใช้ให้ทำ ไม่ได้ทำเอง ไม่ทำเดี๋ยวเขาไปหาคนอื่นมานวดแทนละก็แย่เลยนะ กว่าหอมหัวเราะ คนที่เรารักเราก็ทำให้ได้เสมอแหละ ดูอย่างเรื่องของพระนางเวเทหิสิ รักจนเศร้าตาย อ่านแล้วน้ำตาไหลทุกทีเลย เหรอ เล่าให้ฟังมั่งสิ เอมมี่อยากรู้ พระนางเวเทหินี่นะ เป็นแม่ของพระเจ้าอาชาติศัตรู สมัยที่ตั้งท้องน่ะ อยากกินเลือดของสามี คือพระเจ้าพิมพิสาร ไหนว่ารักไงเอมมี่ค้อน รักกับแพ้ท้องมันคนละเรื่องนะ พระเจ้าพิมพิสารก็กรีดเลือดให้กินนะ กินแล้วหายแพ้ท้อง แล้วโหรทำนายว่าจะเกิดมาฆ่าพ่อ พระนางกับญาติญาตินึกอยากจะทำร้ายลูกในท้อง เพราะกลัวจะมาฆ่าพ่อจริงๆ แต่พระเจ้าพิมพิสารห้ามไว้ด้วยความรักลูก พอคลอดลูกถึงได้ตั้งชื่อให้ว่าอาชาติศัตรู แปลว่าผู้ไม่เป็นศัตรู แต่กรรมลิขิตมาอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เอมมี่สรุป ตอนพระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นหนุ่ม ตอนนั้นพระเทวทัตกำลังตกอับ ไม่มีคนอุปฐาก เลยมาหาพระเจ้าอาชาติศัตรู นี่ก็เป็นคนหนุ่มยังไม่รู้ว่าใครดีใครไม่ดี เลยเป็นพรรคพวกของพระเทวทัตไป พระเทวทัตบอกว่าตัวเองจะไปฆ่าพระพุทธเจ้า เพื่อจะไปปกครองสงฆ์ แล้วบอกให้พระเจ้าอาชาติศัตรูไปฆ่าพ่อ จะได้ปกครองบ้านเมือง พระเจ้าอาชาติศัตรูก็แอบเอากริชติดตัวเข้าไปในวัง แต่ถูกทหารจับได้ พอพระเจ้าพิมพิสารถาม จึงบอกตามตามตรงว่าจะมาฆ่าละ จะเอาสมบัติ พ่อยกให้เลย แต่ต่อมาก็จับพ่อไปขังคุก ห้ามเยี่ยมด้วยละ ให้แต่แม่เข้าไปเยี่ยมคนเดียว คือพระนางเวเทหินี่แหละ เวลาขังพ่อในคุกนี่ เขาไม่ให้อาหารนะ พระนางจึงเอาอาหารไปให้ พอลูกรู้ก็บอกห้ามเอาอาหารไปให้ ให้เยี่ยมอย่างเดียว พระนางจึงสระผมให้สะอาด แล้วเอาอาหารซ่อนไปในมวยผม พอลูกรู้ก็ให้โกนผมทิ้งหมดเลย โอ้ โย่ เอมมี่ลูบผมตัวเอง พระนางล้างพระบาทสะอาด และฉลองพระบาท รองเท้าน่ะให้สะอาดเอาอาหารใส่ไป ลูกรู้เข้าก็ให้เดินเท้าเปล่าเข้าไป พระนางก็อาบน้ำล้างตัวให้สะอาด เอาน้ำผึ้งน้ำเนย ทาตัวให้สามีเลียกินนะ พอรู้พอลูกรู้ค่ะเลยสั่งห้ามเยี่ยมไปเลย โอ้ ลูกก็ร้าย ภรรยาก็สุดยอด เอมมี่คลางเสียงอ่อย พระเจ้าพิมพิสารเลยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีอาหาร ไม่มีคนเยี่ยม แต่ท่านกลับรู้สึกปลอดโปร่ง ไม่เสวยอาหาร แต่มีปีติท่านเป็นพระโสดาบันมาก่อนหน้านี้แล้ว อยู่คุกเลยเดินจงกรมพิจารณากรรมไป มองไปข้างนอกหน้าต่าง เห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่บนเขาคิชฌกูฏ เกิดปีติมากผ่องใส จนบางทีถึงกับเปล่งอุทานว่า สุขจริงหนอ สุขจริงหนอ พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง พระธรรมทำให้ผู้ปฏิบัติมีความสุขได้จริง พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดีจริง สาธุ เอมมี่ตื้นตันใจยกมือสาธุ พระเจ้าอชาตศัตรูรู้เรื่องเข้าว่าท่านเดินจงกรม เลยให้เอามีดกรีดพระบาท แล้วราดด้วยน้ำเกลือ แล้วพาไปย่างที่หลุมถ่านไฟ โอ้ ก็ตายพอดีสิ เอมมี่คราง กว่าหอมพยักหน้า ใช่ ตายเลย วันที่ตาย มเหสีของพระเจ้าอชาตศัตรูก็ประสูติโอรส ทหารวิ่งมาสองคน คนหนึ่งมาบอกเรื่องเกิด คนหนึ่งมาบอกเรื่องตาย คนบอกเรื่องเกิดพูดก่อน พระเจ้าอชาตศัตรู พอรู้ว่าลูกเกิดแล้ว ยังไม่ทันเห็นเลย ก็ปลื้มสุดๆ แล้ว เลยหวนนึกถึงพ่อขึ้นมาว่า เออ พ่อเราคงรักเราอย่างนี้นะ ให้ไปพาออกจากคุก แต่ทหารบอกว่านี่แหละจะมาทูลให้ทราบว่า พระบิดาสิ้นพระชนม์แล้ว สายเสียแล้วเอมมี่กระแทกเสียง พระเจ้าอาชาติศัตรูเสียใจมาก ไปรำพันขออโหสิกรรมกับพระบรมศพ จะได้อะไร เอมมี่ค้อนไปโดนเอากว่าหอมเข้า เสร็จแล้วก็ไปหาพระนางเวเทหิ ซึ่งแน่นอนละ พระนางโศกเศร้าจนสุดจะบรรยาย พระเจ้าอาชาติศัตรูก็เข้าไปขอโทษแม่ว่าจะลงโทษยังไงก็ยอม แต่แม่ก็ไม่ทำอะไรหรอก เพียงแต่ลำร่ำไห้บอกให้รู้ว่า มีพ่อแสนดีอย่างนี้เหมือนมีเพชรแท้ แต่กลับไปโยนทิ้ง ดูหรือพ่อรักออกจะปานนั้น ขนาดโหรว่าจะมาฆ่าพ่อ พ่อก็ยังยอมให้เกิดมา ไม่กลัวเลย ตอนเด็กๆ ลูกเป็นฝีเจ็บปวดเหลือเกิน พ่อก็ดูดฝีให้ด้วยปากของพ่อเอง ไม่ได้รังเกียจเลยแม้แต่น้อย นี่ลูกไปเชื่อคนอื่น ถึงได้วิบัติอย่างนี้ พระเทวทัตเป็นคนดีที่ไหน ตอนนี้ก็ถูกไล่ออกจากคณะสงฆ์ของพระพุทธเจ้าแล้ว แล้วพระนางก็สอนให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล บอกให้ไปหาพระพุทธเจ้า พระเจ้าอาชาติศัตรูก็รับคำ แล้วทำตามที่แม่บอก เออ ยังดีนะ กลับตัวได้ เอมมี่ถอนใจแล้วยิ้ม แล้วพระนางเป็นยังไงต่อล่ะ ก็ตรอมใจตายเลยล่ะ ต่อมาไม่นานหรอก แต่ราชวงศ์นี้นะ ลูกของพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ฆ่าพ่อเหมือนกัน แล้วลูกก็ฆ่าพ่อต่อมาเป็นทอดๆอย่างนี้ตั้งเจ็ดรุ่นแน่ ประชาชนเห็นไม่ทนเห็นไม่ไหวแล้ว ไม่เอาราชวงศ์นี้แล้วก็เลยหมดไป แอมเรื่องนี้เศร้าจริงๆนะ เศร้าเศร้าโคตรเศร้าจริงๆเลย เศร้าเศร้า เอมมี่ครวญคราง แล้วแอบเอานิ้วแตะขนมเค้กมาชิม ค่ะ ฟังแล้วก็มีทั้งมีหลายมุมให้เราคิดและประยุกต์ใช้กับตัวเองนะคะ วันนี้ใครที่ฟังก็ขอให้สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรักเจริญในทั้งทางโลกและทางธรรม วันนี้สวัสดีค่ะ